สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะ พามาดูนานะคะ ที่อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่นะคะ ปีนี้นะคะ ชาวนายิ้มได้นะคะ พายุนะคะมาเร็วกว่าปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วคือข้าวตายแล้วพายุมานะคะ ก็ได้ไม่ ไม่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ปีนี้นะคะ พายุมาช่วงที่ข้าวยังไม่ตายนะคะ ข้าวเริ่มจะเหี่ยวหญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ ทีนี้พอพายุมานะคะ ก็ ทำให้มีน้ำนะคะ น้ำขังนะคะ แล้วหญ้าที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เจอน้ำขังก็จะตายแล้วก็ยุบลงนะคะ นี่เป็นข้าวมะลินะคะ หนึ่งศูนย์ห้านะคะ ข้าวหอมมะลิ ข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะ เนี่ยค่ะ ออกรวงสวยงามนะคะ น้ำนะคะไม่เคยเต็มนะคะ ดูน้ำนะคะ นี่ น้ำนะคะ เกือบท่วมเต็มคะนานะคะ เราก็เริ่มปล่อยน้ำออกแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้รถเกี่ยวนะคะ ก็จะลงเกี่ยวไม่ได้นะคะ แปลงนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีแต่หญ้านะคะ แล้วก็มีข้าวไม่เยอะนิดหน่อยนะคะ ได้ข้าวประมาณไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จะว่า สามสิบ มันก็ไม่ถึงอะค่ะ ก็ ถือว่า ขาดทุนแหละนะคะ เพราะว่าราคาข้าวก็ถูกมากนะคะ ข้าวแห้งแล้วที่เราไปขายนะคะ ก็ได้สิบบาทนะคะ ซึ่ง ข้าวที่สีขายนะคะ ตกอยู่ที่กิโลละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทนะคะ ตอนแรกเราก็จะสีขายนะคะ ทีนี้เราไม่ได้มีโรงสีของตัวเองนะคะ เราก็อาศัยไปสี เขาก็คิดค่าโดยการตักข้าวนะคะนะคะ แล้วก็ข้าวที่ได้มาก็ ไม่คุ้มนะคะ เราต้องขายโลละ สามสิบห้า สามสิบถึงสามสิบห้า บาท ซึ่งก็ทำให้ขายยากนะคะ แต่คนที่ รับประทานนะคะ เขาจะอยากรับประทานเพราะว่าข้าวมันเป็นข้าวที่ใหม่ ใหม่หมายความว่าไง หมายความว่าสี ไม่ได้ค้าง ไม่ได้มีสารกันมอด กันเชื้อราอะไรที่แบบ ที่ใส่ถุงขายนะคะ ที่ทิ้งไว้เป็นปีนะคะ คนก็ซื้อ อ่าแต่หนึ่งค่าขนส่งอีกแหละนะคะ ปีนี้เราก็เลยตัดสินใจว่า เราจะตากไว้เฉพาะข้าวพันธุ์ที่เราจะเอามาใช้ทำพันธุ์ปีถัดต่อไป แล้วก็ไว้กินนะคะ ไว้กิน ส่วนหนึ่งไว้ให้พี่น้องหรือไว้บริจาคให้กับคนที่ ไม่มีนะคะ ที่เหลือเราก็ขาย นะคะ ขายเป็น เป็นค่าที่เราลงไปคือค่าปุ๋ย นะคะ ค่าปุ๋ยค่าไถนะคะ เราไม่ได้มีรถไถเองนะคะ ค่า รถเกี่ยวนะคะ จ้างคนเกี่ยวนี่เหรอคะโอ้ไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะเขาคิดโอ้โหวันละสามร้อยหรือไม่งั้นก็มัดละเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่แต่คงไม่คุ้มอะค่ะเพราะว่าถ้าจ้างคนเกี่ยว ก็ต้องมามัดเอาไป สีอีกนะคะก็ยากอีกนะคะแต่ถ้าเราใช้รถเกี่ยวเราสามารถขายสดได้เลยนะคะรถเกี่ยวเสร็จแล้วก็ไปลงสีเลยตัวไหนที่เราจะเก็บไว้นะคะเราก็ตากให้มันแห้งนะคะแล้วก็ไว้ในยุ้ง เก็บไว้นะคะกินเป็นปี ข้าวปีที่แล้วนะคะเรา แทบ พูดก็คือขาดทุนนะคะ นะคะทีนี้ปุ๋ยกับแพงนะคะไม่รู้กลไกตลาดคือมันไม่ มันไม่สมสมดุลกันเลยนะคะ ข้าวราคา เนี่ยที่ติดไว้นะคะวันนี้วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน้าโรงสีติดไว้นะคะข้าวสดแปดบาทนะคะแปดบาทห้าสิบ นะคะ ซึ่งปุ๋ยถุงละ ถุงหนึ่งอะค่ะเจ็ดแปดร้อย ข้าวถุงหนึ่งเนี่ยขายน่าจะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ สามสิบกว่าโลมั้ง นะคะ ขายถุงหนึ่งได้ ถ้าโลละแปดบาทเนาะ ก็ได้ สาม สามร้อยกว่าบาทไม่ถึงสี่ร้อย ซึ่งปุ๋ยถุงหนึ่งอะค่ะ ถูกสุด เจ็ดร้อย มันไม่สมดุลกันเลยนะคะ ถ้าก็เลยทำให้ชาวนาเนี่ยขาดทุนนะคะทีนี้ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ย นะคะเขาก็จะไม่ คืออาหารนะคะเขาก็จะมีน้อยนะคะเม็ดข้าวก็ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะทีนี้ถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกคือเราทำนาจำนวนเยอะนะคะนี่เราก็พยายามลดปุ๋ยนะปีนี้คือเราใส่ขี้วัว นะคะตอนไถนะคะแล้วก็ปีนี้วางแผนว่าถ้าเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราจะไถกบฟางเลยนะคะให้เป็นปุ๋ย แล้วก็ จะได้ลดปริมาณปุ๋ยปีนี้ถือว่าใส่ปุ๋ยไม่เยอะนะคะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเราทำนา เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับคนอื่นนะคะเขาก็จะใส่ปุ๋ยเยอะกว่าเรา ก็เห็นจากหลายหลายคนที่พูดกันนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือปัญหาอุปสรรคของชาวนานะคะถ้า มีน้ำอ่ะก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะคะสวยงามนะคะตอนแรกๆก็ขี้เหร่มากหญ้าเต็มเลยนะคะ เราก็กำจัดหญ้า นะคะโดยการตัดจ้างเขาเหรอคะจ้างเขานะคะ ตัด ตัดหญ้าไร่ละร้อย ตัดข้าวหมดเลยค่ะ ตัดไปเลยเพื่อที่ว่า เวลาฝนมาหรือน้ำมาน่ะนะคะ เขาก็จะขังแล้วหญ้าก็จะตายนะคะตัวที่จะขึ้นมาก็คือข้าวนะคะ นี่ก็เป็นการลงทุนเนาะ ก็เยอะนะ หกสิบไร่ก็หกพันเจ็ดสิบไร่ก็เจ็ดพันนะเออ เนี่ยค่ะถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะหญ้าเรากำจัดไม่ได้เลยคือเข้ามาจากไหนไม่รู้จากนกจากอะไรแล้วแต่นะคะนอกจากหญ้าก็จะมีข้าวปนนะคะ อ่าแล้วก็จะมี ธรรมชาตินะคะก็คือพวกพวกหอยพวกปูอะไรพวกนี้นะคะหนูอย่างเงี้ย กัดต้นข้าวนะคะ นี่คือเราทำนาอินทรีย์นะ นะคะถ้าเราไม่ทำนาอินทรีย์นะคะ ใช้แบบเคมีใช่ไหมถ้าเราไม่จ้างคนตัดหญ้าเราใช้ ยาฆ่าหญ้า ก็ไร่ละร้อยเหมือนกันถ้าจ้างเขาแล้วค่ายาอีกล่ะก็แพงเหมือนกันอาคิดดูว่าชาวนาเสียเปรียบทุกอย่างเลย นะคะ แล้วจะทำยังไงนะคะแต่ชาวนากินข้าวเลิกทำนาไม่ได้นะคะจึงจำเป็นต้อง ต้องทำนาเนาะ ก็เป็นอาชีพของบรรพบุรุษเนาะเรามาคิดว่าเออเราทำนาตั้งหลายไร่อ่ะ เจ็ดสิบแปดสิบไร่เออทั้งนาตัวเองนาเช่านาน้องนาพ่อนาแม่เนี่ยรวมกันเนี่ย นะคะ <coughs> ถามว่าทำไมไม่ปลูกอ้อย ทิ้งไว้ให้เลยก็ตัดถามว่าเราไม่ได้มีเครื่องมือแล้วเราก็ไม่ได้กินอ้อยเป็นอาหารเราไม่ใช่ช้างนะคะ เออเรากินข้าวเป็นอาหารนะคะข้าวขายไม่ได้ อ่ะถูกก็ยังดีเก็บไว้ได้กินเองแจกพี่น้องเหรอเวลาทำบุญไม่มีตังค์ใช่ไหมก็เอาข้าวไปทำบุญอย่างเงี้ยนะคะนี่คือวิถีชาวนาวิถีความคิดของเรานะคะ ทำไมไม่ปลูกมันสำปะหลังล่ะ ทำไมไม่ปลูกยางล่ะไม่ปลูกยูคาไม่ปลูกนั่นนนนี่อะไรอย่างนี้ ข้าวมันลำบากนะทำลำบากนะทำเยอะขนาดนี้ลงทุนเยอะนะทำไมไม่ทำอย่างอื่นล่ะอะไรอย่างนี้เราก็เคยคิดอยากทำแต่เรามาดูแล้วนะคะมันเราก็เคยทำ มันกิโลเท่าไหร่ตอนนั้นเราทำกิโลละไม่ถึงบาท นะคะจ้างเขาทุกอย่างเลยนะคะรถเราไม่ได้มีทำไมไม่ซื้อรถล่ะอ้าว รถก็ไม่ได้ถูกๆนะคะหลายแสนหกเจ็ดแสนแปดแสนอย่างเงี้ย นะคะเราก็อาศัยจ้างเขา นะคะ เนี่ยบ่นให้ฟัง <laughs> อันนี้คือแบบเป็นคุณครูแล้วก็ทำนาด้วยนะคะบ่นให้ฟังบ่นให้ฟัง นะคะปีนี้ก็ยิ้มออกนะคะ ข้าวสวยก็อยากอวดแหละเนาะว่าทุกปีอวดไม่ได้เลยค่ะมันไม่มีน้ำมันแรง คือถ้าพูดภาษาแบบภาคอีสานคือนาตรงนี้เป็นนาโคกนาโคกคือไม่ใช่อ่าเป็นนาดอนนะคะภาษาไทยคือนาดอนเนาะ นะคะก็จะไม่รู้จะเอาน้ำมาจากไหนถ้าไม่รอน้ำฝน ทีนี้พอฝนตกมาตามฤดูกาลเดี๋ยวนี้ฝนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะต้องรอพายุอย่างเดียวทีนี้พายุอย่างเงี้ยมาตรงเวลาโอเค นะคะข้าวสวยแต่ปีที่แล้วพายุมาช้าคือข้าวนะคะเขาเสียไปแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย นะคะมาซ้ำเติมเรา ก็ยังดีที่มาทำให้ข้าวออกรวงได้ปีที่แล้วถ้าไม่มีพายุข้าวก็ไม่ออกรวงนะคะไม่มีน้ำ นะคะขอบคุณนะคะที่รับฟังปัญหาของชาวนาแล้วก็เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ เข้ามาชมนาของเรานะคะนี่ อยากอวดมากเพราะว่าทำนาเข้าปีเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่เคยจะสวยแบบนี้เลยเอาจริงๆเพราะว่าทำนามา อืมตั้งแต่ให้แฟนเราออกมาจากงานกี่ปีแล้วอะสามสี่ห้าปีอะ เนี่ยปีนี้ปีแรก ที่มีแบบเนี้ยนะคะน่าจะยิ้มได้อยู่นะ เออคือเป็นคนละเอียดนะคะจะจดรายรับรายจ่ายทุกอย่างในการทำนาแต่เราไม่ได้จดค่าน้ำมันรถที่เราเดินทางมาดูนา นะคะเราจดเฉพาะ ค่าหลักๆใหญ่ๆคือค่าจ้างนั่นน่นนี่นะคะ ค่าแรงตัวเองไม่นับเลยปีที่แล้วขาดทุนนะคะแต่เราก็ได้เงินช่วยจากรัฐบาลนะคะไร่ละห้าร้อยสองครั้งเนาะก็คือตกไร่ละพัน อย่างยี่สิบไร่เราก็ได้มาหมื่นหนึ่งเออเป็นค่าปุ๋ยได้บ้างก็ยังช่วยพอช่วยนะคะปีนี้ก็หวังว่าจะได้รับการช่วยเหลืออีกเนาะ อย่างน้อยนะคะ ก็พอให้ชาวนาท่านอื่นๆนะคะ คือเราไม่ได้หมายถึงเราเนาะเพราะว่าเราทำเยอะมันก็ขาดทุนเรื่องธรรมดาเนาะแต่ท่านอื่นๆเนี่ยทำไม่เยอะเอาไว้ทานอย่างเงี้ยเออก็ได้มี มีกำลังใจที่จะทำอ่ะเนาะ ก็อาชีพของเรานะคะถ้าเราไม่ทำ ก็ไม่มีข้าวกิน บางคนบอกว่าทำอย่างอื่นแล้วซื้อข้าวกิน อืมก็อย่างอื่นเราไม่กินเนาะ อ้อยเราก็ไม่กินมันเราก็ไม่กิน มันก็เอาไปแปรรูปอย่างอื่นนะคะอ้อยเราก็กินได้ยังไม่ได้กินแบบโหแทนข้าวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เราก็เลยทำนานี่คือเหตุผลว่า ทำนาขาดทุนทำไมยังทำนาอยู่นะคะด้วยความรัก ในอาชีพของปู่ย่าตายายของเรานะคะ โอ้ยสวยงามนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม นะคะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามช่อง สามไข่สุดซ่าของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ